ยืนดูอยู่นานแล้วใครถ่ายรูปใครให้ถ่ายรูป เฮ้ยพี่จุนนะครับเฮ้ย
โอ้ย จุนฟังไม่รู้เรื่องพูดช้าๆเว้ย
เขาไม่รู้เรื่องเหรอ
แล้วลูก
เขารู้
เด็กคนนี้ ทำไมเด็กที่ฉลาดเฮ้ย
ใครว่าจุนเรียกมันขึ้นมาดิเรียกมันขึ้นมาดิ
พี่ชื่อจุนนะครับ สวยเนี่ยเฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ยเอ๊ะ
รับอีกโอ้ยบ้า
เฮ้ยปลุกมันหน่อยเอ๊ะ ไอเนี่ยชื่อเอ๊ะครับ ส่วนเธอ ชื่ออะไรนะ อ้อยหยอยว่ามึงแนะนำดีกว่าวะ
แล้วมึงออกไปทำไม
จำไม่ค่อยได้
พี่จะแนะนำทีละคนนะครับนี่พี่เอสพี่อ้อยพี่ดาวพี่แหววพี่ใจพี่หยวกพี่จุนพี่ต่อพี่คิดแล้วก็พี่หยอยนะจ๊ะส่วนข้างหลังเป็นพี่นิวสองไปรู้จักกันเองที่เขียนแนะนำ
เออ
ปรบมือทำไมครับ สำรวมครับ สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่จะมาสอนร้องเพลงเชียร์นะครับ ทีนี้ดูในมือของน้องๆทุกคน จะมีเนื้อเพลงอยู่ใครไม่มีบ้าง
ไม่มีมือหรือไม่มีเนื้อเพลงครับ
เฮ้ยไม่มีเนื้อเพลงสิวะ ทุกคนมีแล้วนะ จงรักษามันเอาไว้ให้ดีๆนะครับ พี่จะแจกให้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าทำหายจน
อ๋อก็มาบอกพี่ครับเดี๋ยวพี่ไปซีล็อกให้นะครับ
โอ๊ย ไม่ใช่ ถ้าใครทำหายต้องถูกลงโทษ
เออ
ส่วนใครที่ดูไม่ชัดไม่ต้องกลัวนะครับพี่เขียนเนื้อเพลงให้ดูที่นี่แล้ว
เฮ้ยเขียนมาแล้วน้องจะเห็นเหรอวะ
สิวะ เนื้อเพลงมา
เขียนอะไรตุกแต่เล็ก
ไหนอะ
ๆโอ้ โห
ไม่เห็นก็บอก
น่าจะเห็นแหละ
เห็นกันยัง
เห็นกันแล้วเดี๋ยวพี่จะร้องเป็นน้องเจ็ดนะครับ
บอกให้พูดช้า
เดี๋ยวพี่จะร้องให้ฟังเพียงรอบเดียวหลังจากนั้นพวกเราทุกคนจะต้องร้องให้ได้นะครับ ขอเชิญเชียร์ลีดเดอร์นำทีมโดยเชียร์ลีดเดอร์รุ่นพี่ ดาวกับ แหววและเชียร์ลีดเดอร์คนอื่นๆไปประจำที่ครับ เพลงนี้ มีชื่อว่าเพลงสวยเอ่ย พวกเราทุกคนพร้อมนะ
พร้อม
สวยเอ่ยพร้อม3 4สวยเอ่ย
สวยเอ่ยสวยเอ่ย
อะไรวะหน้าดู หน้าดู ต้นไว้ต้นไว้ ต่อไปพวกเรา
แล้วจบแล้ว
ต่อไปพวกเราต้องร้องเองนะครับถ้าพร้อมแล้วก็3 4
เอ้า
พร้อมมากเลย เป็นเพลงเชียร์ที่พร้อมมาก พร้อมสุดๆเอาใหม่นะครับ
ๆประสานเสียงมาเนี่ย
พี่หยวกใจดีนะให้เอาใหม่หนึ่งรอบนะเดี๋ยวจะนับ1 2 3เอาใหม่พร้อมกันนะครับ
หลายๆคนอาจจะคิดว่าเรียนที่เนี่ยจบยากใช้เวลาตั้ง5 ปีนะ
ไม่จริงครับเราอยู่ภายใต้กฎง่ายๆเพียงข้อเดียวงานครบจบชัวร์ โอวาพรุ่งนี้ต้องส่งโปรเจกต์โปรเจกต์โปรเจกต์ไม่ใช่เด็กพวกเราสมัคร ชะมัดชะมัดอีกทั้งโมเดลต้องมานั่งตัด นั่งตัดนั่งตัดอีกทั้งแอร์บัตรพวกเราสีปุย
คณะอนุญาตจบได้ภายใน10 ปีนะครับ
เฮ้ย10 ปีจริงวะใครบอกมึงกูไม่เห็นจะจำได้เลย
ก็มึงขี้ลืมมาจูน
ลืมแล้วเหรอ
ทำไมไม่ลุยทำไมไม่ลุย แล้วเรามาคุยว่าอยู่ ปัดเรามาคุยกันให้เห็นชัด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 ว่าสถาปัตย์ทำไมไม่ลุย
ใครอยู่กลุ่มอาจารย์ถ้าพร้อมแล้วก็มาส่งนะอาจารย์จะตรวจให้ขาดหาเลขนะจ๊ะ
สวัสดีครับอาจารย์
นั่งเลยครับเปล่าครับ
เก้าอี้ก็มีไว้นั่งสิจ๊ะ มา
สวัสดีอีกทีนะครับอาจารย์ประภัสสร
เรียกซะเต็มยศเลยนะจ๊ะว่ายังไงจ๊ะสมใจนึกบางลำพู
คืออย่างนี้ครับอาจารย์ครับวันนี้ทำไมอาจารย์ดูหน้าตาสดใสจังเลยนะครับ
เสียว
แก้มนี่สีชมพูอย่างกับเด็กวัยรุ่น นี่ถ้าบอกว่าเป็นน้องปี2ผมก็เชื่อนะครับเนี่ย
เสียวพูดเกินไปปะเนี่ย
โอ้ยผมเป็นคนพูดตรงครับผมเห็นอะไรผมพูดอย่างนั้นเลยครับ แต่ที่ตรงกว่านั้นนะครับก็คือ
สาดไปเลยจ้ะอยากชมอะไรชมมาเลยวันนี้ได้ผมมาใหม่ด้วย
อาจารย์ คืออย่างนี้ครับ
ก็จริงนะ
ยังครับ ผมมีปัญหานิดหน่อยครับตรงที่ผมยังทำงานไม่เสร็จอะครับแต่ผมอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจให้อาจารย์เห็นนะครับว่าผมนะครับพยายามทำแล้วครับแต่ว่ามันทำไม่ทันจริงๆครับอาจารย์
ในใจ
แก้อาจารย์คุณครูจริงนะครับเนี่ย
แหมนี่ฉันชอบคนอย่างเธอมากเลยนะไม่เจอหลายปีแล้ว นี่ คนพูดจาตรงไปอย่างเงี้ยฉันชอบตรงมาฉันก็ชอบเข้าไปใหญ่เลยรู้ไหมเห็นอะไรดีก็ว่าดีพูดแบบนี้นะจะเจริญ
ใช่
ส่วนแบบที่ทำไม่เสร็จไม่ใช่ปัญหา
ครับ
ไปทำมาให้เสร็จแล้วก็เอามาส่งอาจารย์
ครับขอบคุณครับโอ้ยแก้มอาจารย์คุณครูมากเลยครับ
ไปได้ละ ขอบใจมากในใจส่งครั้งแรกไม่ผ่าน
คุณรอดแล้ว
รักนะจุ๊บจุ๊บ คนต่อไป
สวัสดีค่ะอาจารย์
แหววหวัดดีนั่งดีๆ
นี่ค่ะแบบ
เห็นละ อุ้ย อ้าวแล้วนี่ห้องพระไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่ห้องพระทำไมมีเตียงนอนคะเนี่ยอย่าบอกนะคะว่าที่บ้านกลัวกันเองถึงขนาดต้องเข้าไปนอนในห้องพระ
อุ้ยอาจารย์ไม่หรอกค่ะ คือว่าเนี่ยแหวกว่าดูข่าวค่ะ มีเตียงไว้เผื่อพระท่านนี่ก็จะได้
อ่ะพอละ แล้วไม่คุยเรื่องพระตรงนี้นะคะให้อาจารย์เจริญเติบโตไปที่ 47 18 ก่อนแล้วค่อยมาเจอกันโอเคไหมคะส่วนแบบเนี่ยไม่ต้องดูมากไม่ผ่าน
ค่ะ ได้ค่ะ แต่อาจารย์คะแก้มอาจารย์สีชมพูมากเลยค่ะ
ช้าไปไหมจ๊ะเข้ามาพูดเลยจบ วันหลังทำอะไรให้มันมีกาลเทศะนะถ้าเธอพูดปุ๊บนะไปรอรับปริญญาได้เลย ช้าเหลือเกินนะคะประเทศชาติไม่พัฒนาเนี่ยก็เพราะว่าคนแบบนี้แหละค่ะ อุ้ยตายส่งแบบมาสิคะนั่งเป๊ะจุ้ยอยู่ได้นี่ก็หล่อตายแล้วล่ะ ฟังวันหลังนะหัดมาให้มันเร็วๆหน่อยรู้ไหมคะไม่ต้องเถียงค่ะ ระเบียบวินัยเนี่ยต้องหัดมีบ้างเข้าใจไหมคะ ไหว้อะไรคะกลางแบบมาสิคะ ผู้ชายทำไมเขียนคิ้วเนี่ย อ้าวฟังฉันสิ ผู้ชาย นี่บ้านหรือศาลพระภูมิ ทำไมมันเล็กอย่างนี้จะเข้ายังไง ฉันไม่เคยพูด
ดาวคำนี้แบบของดาวเหรอครับ
ผ่าน
ใช่ค่ะ
อ๋อดาวมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
โอ้ยมาตั้งแต่9 โมงเลยค่ะ ก่อนใครเพื่อนเลย
อ๋อเหรอแต่ที่อาจารย์จำได้เนี่ยอาจารย์นัด9:30ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ดาวมาทำไมตั้งแต่9 โมง
ก็มาก่อนแบบ
อย่า อ๋ออาจารย์รู้ละ ดาวมาก่อนเวลาเพื่อที่จะเอาหน้าใช่ไหม ไปเลยอาจารย์ยังไม่ตรวจ
แต่ว่า
ยังเพราะว่าอาจารย์ไม่ชอบพวกที่มาก่อนเวลาเพื่อเอาหน้าแล้วชอบว่าคนอื่น
แต่อาจารย์
ไม่ตรวจไป
มาคนต่อไปมาเลยมา
นายเอ๊ะจะพูดเสียงดังทำไม เราอยู่คณะสถาปัตย์ไม่ใช่ว่าต้องทำตัวห่ามๆหัดพูดจาเบาๆให้มันมีมารยาทซะบ้าง
อะไรยะอะไรอะไรฮะพูดอะไรนี่อะไรฮะบ้านหรือสนามปรีชา ทำไมเสียงใหญ่โตอย่างนี้คะ
ก็บอกให้พูดเบาๆไง คุณสมบัติผู้ดีเนี่ยมีไหมเนี่ยมีไหมมีไหมมีไหม
นี่เธอทำไมถึงชอบทำอะไรใหญ่เวอร์คะติดนิสัยวางก้ามชอบว่าคนอื่นเขาหรือไงคะ
แล้วคิดว่าแบบของตัวเองดีเลิศอยู่คนเดียวกันของคนอื่นเนี่ยมันเลวไปหมดเลยใช่ไหม นายเอ๊ะอย่าเถียง
จะไม่พูด
ไม่ตรวจไป อารมณ์ไม่ดีไม่ตรวจไปเลย
ครับ
ตรงผมไปปรับปรุงด้วย
อ้อย อ้อยฟังกันบ้างสิสุจิปุริฟังคิดถามเขียนอ้อยต้องมีเลยมันคือธรรมะขั้นพื้นฐานน่ะ
ต่อ อ้อยบอกแล้วไงว่าอย่าเพิ่งมายุ่งกับอ้อยช่วงนี้
อ้อยทำไมก่อนเป็นแฟนไม่เคยพูดแบบนี้เลยอ่ะ
ก็ตั้งแต่ก่อนเป็นแฟนนี่เป็นแฟนกันแล้วมันคนละตอนกันไง
โปรโมชั่นเหรอ
แล้วตอนเนี้ยอ้อยก็ไม่มีเวลาไปนั่งสมาธิกันต่อหรอก
ทำไมอ้อย
ก็งานมันยุ่งเข้าใจกันบ้างเด็ก
เฮ้ย
อ่ะคนต่อไป
เราขอ นี่ครับอาจารย์วิทย์แบบของผมตรวจกันให้มันแจ่มแจ้งแยงแจกันไปเลย
นี่ค่ะอาจารย์แบบหนูอาจารย์มีอะไรข้องใจก็ว่าได้เลยค่ะ
ไหน นี่แบบบ้านอะไรของเธอเลยต่อ
อะไรครับ
ทำไมห้องรับแขกมันแคบขนาดนี้เนี่ย
อาจารย์ครับต่อไปนี้บ้านของผมไม่ขอต้อนรับใครอีกแล้วครับผมขออยู่คนเดียวอยู่แบบสันโดษ
ตายแล้วอ้อยฟังฉันหรือเปล่าฟังค่ะฟังติดผู้ชายเหรอฮะ ฟังฉันสิสนามหน้าบ้านเนี่ยทำไมมันถึงได้ใหญ่เป็นสนามฟุตบอลอย่างนี้คะ
อ๋อหนูออกแบบให้กว้างๆเนี่ยเพื่อจะต้อนรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตค่ะแล้วขออย่างเดียวนะคะให้คนนั้นน่ะเข้าใจหนู
โอ้สกัดกันอยู่เหรอเอาด้วย เยอะแยะอย่างนี้แล้วใครจะ present ก่อนหลังเนี่ย
ขออนุญาตส่งเป็นกลุ่มครับอาจารย์ครับ
ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ
เอาแบบไหนเนี่ย
อ๋อเพื่อนโอ้โห
คือ
จะมีสวนเอาไว้ทำไรอยู่อาศัยได้พักสบายจะมีต้นไม้ร่มรื่นทั้งแนว จะมีศาลาเอาไว้ให้พักจะมีน้ำพุไม่ไกลกันนักจะมีชิงช้าแกว่งไกวใช่แล้ว
บ้านอ่ะบ้าน
บ้าน
กลางห้องโถงจะเป็นวงกลมหน้าต่างทางทิศก็จะมีลมพาความสดใสให้คนทั่วบ้าน
มีห้องคนใช้ที่ดูปลอดภัยไม่ต้องกลัวโจรเข้ามาทำร้าย
เพราะว่ายังไงโจรต้องเดินผ่าน
เดินผ่านห้องคนใช้เหรอยะ
ไม่ใช่ครับผ่านกล้องวงจร
ต่อ
เชื่อมไปยังห้องนอนของยาม
ประตูทางเข้าโอ้โถใครมองก็ต้องเกรงขาม
คือบ้านในฝันบ้านในฝันบ้านในฝันใครใครก็สุขสันต์เมื่ออยู่บ้านนี้มีความโอโถงปลอดภัยสดใสอุ่นใจเพราะเรามีบ้านแสนดี
บ้านเธอมีชั้นเดียวเหรอ
อ๋อ มี
ไหม
ขึ้นบันไดขึ้นบันได
ขึ้นไปจะเจอชั้นสอง
ผ่านทางเดิน
ผ่านทางเดินผ่านทางเดิน
ทางขวามือน่าจะเป็นห้องน้ำ
มีห้อง
อะไรอะ
หนังสือ
ห้องหนังสือห้องหนังสือ
มีห้องปิงปอง
ห้องปิงปองห้องปิงปอง
มีห้องนั่งเล่นสำหรับครอบครัวแต่ละห้องมีระเบียงส่วนตัวมีสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ
มีห้องเปียโน
โดเรมีโดเรมี
พอขึ้นชั้นสามจะมีห้องพระกราบไหว้บูชาไว้สักการะสาธุ
เจริญพรนะ
คือบ้านในฝัน
เอาบ้านในฝันบ้านในฝันบ้านที่ฉันและเธอเฝ้ารอมานานคือบ้านในฝัน
บ้านในฝันบ้านในฝัน
อยากอยู่ที่นี่ตราบนานเท่านาน
มีเขื่อนรอบสวนเลย
กันน้ำท่วมกันน้ำท่วม
มีที่จอดฮออยู่บนดาดฟ้า
ถ้าแผ่นดินไหวอ่ะ
เฮ้ยยังไงอะทำยังไงมีห้องใต้ดินให้ไปหลบภัย
บ้านในฝันบ้านในฝันบ้านในฝันใครใครก็สุขสันต์ทั้งฉันและเขาพวกเราทุกคนอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเพราะที่แห่งนี้คือบ้านในฝัน
เป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ฉันงงอ่ะ
คือบ้านในฝันบ้านในฝันบ้านในฝัน
งงมากเลยฉันไม่รู้ว่าพวกเธอคิดมากไปหรือว่าฉันคิดน้อยไปนะบอกตรง
บอกตรงอะไรกัน
บอกตรงก็คือบอกตรงๆไงคนแถวบ้านฉันก็พูดอย่างนี้แหละไม่แน่นะอีกหน่อยคำนี้อาจจะฮิตก็ได้ จน เธอเอามาทำไมเนี่ยฉันไม่เห็นเธอใช้ในการ present เลย
อ๋อเผอิญว่าเพื่อนเขามาฝากผมไม่คือห้องสมุดนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วมีอะไรอีกไหมเนี่ยอุ้ย กี่โมงแล้วคะเนี่ย
เที่ยงเกับครึ่งแล้วอาจารย์
เหรอ
ครับ
ตายแล้ว
อาจารย์รีบมากเหรอครับ
รีบสิรีบแบบฝุดๆเลยอ่ะ
ฝุดๆแล้วอาจารย์
ก็สุดๆนั่นแหละอย่างนี้นะเธออะ
ที่ไหนวะ
ความคิดเยอะมากแต่อาจารย์มองไม่เห็นภาพไปเขียนมาให้อาจารย์เห็นเป็นภาพให้ได้เข้าใจไหมอาจารย์รีบไปจะไปเปียร์แชร์
ไปเปียร์แชร์ไปเปียร์แชร์
ไม่เอาแล้ว ไม่ล้มหรอกไม่เอาแล้วฉันไปแหละแล้วไม่ต้องร้องเพลงอีกแล้วนะฉันไม่ชอบฟังเพลงเข้าใจไหม ไปเปียร์แชร์ไปเปียร์แชร์
บอกแล้วมึงไม่ต้องไปแต่งเพลง
บอกแล้วเขียนแบบเลยคิดว่ามัน work นี่หว่า
แล้วตกลงผ่านไหมเนี่ย
ไม่ผ่านเลย
โอ้ยเก็บของเก็บของ
เก็บของเก็บของ
บอกแล้วเมื่อคืนจะแต่งเพลงเลย
เขียนแบบเลยเขียนแบบใครเขียน
กูทำ research ตั้งนาน
ขอโทษนะคะ มีหนังสือประวัติศาสตร์ศิลป์ที่ยืมไหมคะ
ไม่มีครับพี่รีบมากนะครับ
พี่จุน
พี่จุนใช่ไหมคะ
จุนครับจุน
ดีใจจังเลยค่ะที่ได้เจอ สวัสดีนะคะ ในที่สุดก็ได้เจอกันแล้วดีใจมากๆเลยค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ พี่ปูกับพี่ปาฝากความคิดถึงมาให้พี่จุนด้วยนะคะ บอกว่าคิดถึงมากมากแล้วก็ว่างๆนัดกันไปกินข้าวบ้าง ไม่เจอนานแล้ว เดี๋ยวหวานไปเรียนก่อนนะคะไว้ค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยจุนใครวะจุนน้องพี่หนึ่งเหรอไม่เคยเห็นหน้าเลยอะ
จุนใครเฮ้ยกูบอกตรงนะกูไม่รู้อ่ะ
โอ๊ย
น่ารักขนาดนั้นมึงไม่รู้ได้ไงวะ
เออนี่จุนมึงควรจะลืมเป็นเรื่องๆเอาไว้เรื่องนี้ไม่ควรลืมเลยเว้ย
จำไม่ได้ใช่ไหมกูจะไปจำได้ไงล่ะมันมีพี่เก้งพี่กวางเลยโผล่มาอีกก็ไม่รู้
ปูปลา
นั่นแหละปูปลา กูจำไม่ได้ไงกูบอกแล้วกูอยากลืมที่ไหนแล้ว
ความจำไปกูนี่
จับมาเทเลย
เขารู้จักมึงไม่รู้จักเขาได้ไงวะ
กูอยากลืมมากเลยไงวะ